สวัสดีค่ะ แล้วก็มาถึงช่วงวัดใจระหว่างบ้านของนางเอกกับทางบ้านพระเอกว่าใครจะแน่กว่ากัน ไม่ใช่แค่พ่อแม่เรารุ้นคำตอบจากแม่สื่อ ทางพระเอกก็แอบรุ้นเพราะกลัวนางเอกจะไม่ยอมกลับ แม่สื่อแนะนำให้เขายอมไปง้อเมียแค่นี้มันก็จบ แต่คำว่าศักดิ์ศรีมันค้ำคอแถมน้องสาวยังคอยยุไม่ให้ตามใจพี่สะใภ้อีก ก็ทำให้พระเอกชักลังเล แต่ก่อนที่เรื่องจะไปกันใหญ่พ่อแม่ก็หันมาสุมหัวกับแม่สื่อตามลำพัง แม่ที่ได้ยินเงื่อนไขที่ทางนางเอกเสนอมาให้ทางพระเอกเลือกระหว่างจัดขบวนไปรับเธอ หรือถ้าเขายอมไปเคลียร์กับทางผู้นำให้นางเอกก็จะยอมกลับมาเอง แม่ที่ได้ยินแบบนั้นก็แอบยิ้ม ลูกสะใภ้ของเธอร้ายไม่เบา เหมือนเธอตอนสาวๆไม่มีผิด ว่าแล้วแม่ก็เกิดไอเดียรีบกระซิบแผนการให้แม่สื่อไปจัดการให้ ไม่นานนักแม่สื่อก็ไปที่ทำการหมู่บ้าน รอจนผู้นำประชุมงานเสร็จถึงได้เข้าไปหา แม่สื่อที่ทำเหมือนบังเอิญไปรู้มาว่าทางพระเอกกับนางเอกเตรียมจะเลิกรากัน เพราะเรื่องของน้องสาวที่นางเอกไม่ยอมจบ แม่สื่อถึงได้คาบข่าวมาปรึกษาผู้นำก่อน กลัวผู้นำจะเสียชื่อว่าเป็นต้นเหตุของการหย่าครั้งนี้ แม่สื่อพูดไปก็เหล่ตารอคำตอบจากผู้นำไป ว่าเขาจะยอมยื่นมือมาช่วยไกล่เกลี่ยเหมือนอย่างที่คิดหรือเปล่า แต่พอผู้นำรู้ทันในเมื่อลูกสะใภ้ไม่ดีก็ไม่ต้องมี และอีกอย่างใครจะแต่งหรือหย่าก็ไม่เกี่ยวกับเขา พอแม่รู้ว่าทุกอย่างไม่เป็นไปอย่างที่คิดก็ตกใจ เพราะมาถึงตอนนี้ถ้าไม่หย่าก็คงไม่ได้แล้ว ส่วนพ่อที่รู้เข้าก็ทั้งโมโหและเสียดาย เสียดายสินสอดกับค่าใช้จ่ายงานแต่งที่เพิ่งเสียไป แม่ที่ยังไม่ยอมแพ้ก็ให้แม่สื่อกลับไปส่งสารให้นางเอกรู้ว่า ถ้าเธอไม่กลับมาต่อให้ทางบ้านพระเอกไม่อยากหย่า พวกเขาก็คงต้องหย่ากัน ทางบ้านของนางเอกน้องสาวของเธอถึงกับช็อกร้องไห้อย่างหนัก ที่แม่ของแฟนโทรมาบอกเลิกแทนลูกชายเพราะเรื่องที่เกิดขึ้น และไม่ว่าน้องนางเอกจะพยายามอธิบายยังไง แม่ของแฟนก็ไม่สนใจที่จะฟัง นางเอกที่เข้าไปเรียกน้องกินข้าวพอเห็นน้องดื่มเหล้าเป็นขวดเพราะความเสียใจที่โดนบอกเลิก เธอก็เจ็บและโกรธแทน นางเอกพยายามให้กำลังใจน้องที่หมดอาลัยตายอยาก ว่าเมื่อโดนคนอื่นดูถูกเราก็ต้องยิ่งลุกขึ้นสู้ให้เห็น แต่นาทีนี้น้องนางเอกกลับยิ่งรู้สึกว่าตัวเองไร้ค่า ขนาดโดนลวนลามมาก็ยังไม่มีแม้แต่คำขอโทษ จะมีอะไรที่ทำให้เธอรู้สึกถึงความมีตัวตนได้อีก ไม่นานนักแม่สื่อก็มาถึง พอแม่นางเอกรู้ว่าเรื่องนี้อาจจะจบที่การหย่าของนางเอก แม่ก็รีบไล่ให้นางเอกเก็บข้าวของกลับบ้านพระเอกไป แต่นางเอกไม่ยอม เธอเข้าใจความคิดของพวกเขา แต่เธอก็ไม่ชอบวิธีที่พวกเขาทำ เพราะนางเอกยังเชื่อในเรื่องของเหตุผล ไม่ว่าจะใหญ่โตหรือต่ำต้อยมาจากไหนก็ต้องใช้เหตุผลคุยกัน แล้วถ้ายังเคลียร์เรื่องน้องไม่ได้ทางพ่อผัวแม่ผัวจะไม่รับเธอเป็นสะใภ้นางเอกก็ยอม แล้วคืนนั้นทางพระเอกที่นอนไม่หลับอยากจะโทรไปง้อนางเอกก็ไม่กล้า กลัวเสียศักดิ์ศรี ทางที่กินไม่ได้มีไว้ค้ำคอแค่นั้น ทางนางเอกเองก็ใช่ว่าอยากจะเป็นม่ายทั้งที่แต่งงานไปไม่กี่วัน แต่จะโทรไปหาพระเอกมันก็ไม่ใช่นิสัยของเธอ เช้าวันรุ่งขึ้นเมื่อน้องนางเอกเข้ามาเรียกนางเอกที่ห้อง ถึงได้รู้ว่าพี่ไม่อยู่แล้ว แม่รู้เข้าก็ตกใจเดาได้ทันทีว่านางเอกคงกลับไปที่หมู่บ้านของพระเอก แล้วก็เป็นไปอย่างที่คิดนางเอกไปหาผู้นำหมู่บ้านเพื่อเอาคำตอบ ถึงน้องนางเอกจะถอดใจไม่อยากเอาเรื่องแต่ก็ห้ามพี่ไม่อยู่ แม่เห็นแบบนั้นก็อารมณ์เสียทันที ที่นางเอกดื้อไม่ยอมถอย ส่วนน้องนางเอกก็ตอบไม่ได้ว่าตัวเองต้องการอะไรทั้งที่เป็นเรื่องของตัวเธอเอง น้องนางเอกช้ำหนักกว่าเก่าที่เห็นแม่ห่วงแต่พี่แล้วโทษว่าเป็นเพราะเธอนางเอกถึงต้องหย่า ทั้งที่เธอก็เป็นผู้ถูกกระทำ แม่ที่ตั้งสติได้ก็เข้าไปกอดและปลอบใจน้องทั้งน้ำตา แม่รักและห่วงเธอเสมอ เพราะทั้งสองคนก็คือลูกของแม่ แต่ในเมื่อชีวิตชาวบ้านอย่างพวกเขาทำอะไรไปมากกว่านี้ไม่ได้ นอกจากต้องอดทนปล่อยให้มันผ่านไป ที่หวังว่ามันก็จะดีขึ้นแค่นั้น ไม่นานนักนางเอกก็มาอยู่ตรงหน้าของผู้นำ เธอเล่าถึงสภาพจิตใจของน้องสาวที่เป็นหนัก รังเกียจตัวเองที่โดนลวนลาม แล้วยังโดนบอกเลิก นางเอกเชื่อว่าถ้าเป็นลูกสาวของผู้นำโดนทำแบบนี้เขาก็คงไม่ยอม และมันก็ไม่ใช่เรื่องล้อเล่น ที่พ่อผัวแม่ผัวของเธอไม่กล้าเรียกร้องขอความเป็นธรรม เพราะผู้นำคือผู้นำ นางเอกเข้าใจ แต่เธอไม่กลัว ยิ่งผู้นำเป็นระดับหัวหน้าก็ต้องยิ่งมีเหตุผล แต่ถ้าผู้นำไม่ให้ความยุติธรรม นางเอกก็จะเดินหน้าฟ้องเบื้องบนต่อไป แล้วต่อให้ผู้นำยอมให้ความยุติธรรมกับเธอ แล้วพ่อผัวแม่ผัวไม่ต้อนรับเธออีก นางเอกก็ยอมถึงเธอจะไม่อยากหย่าก็ตาม พระเอกที่รู้ว่านางเอกกลับมาก็รีบไปหาแต่ก็ไม่เจอ พอพ่อแม่รู้ก็บอกให้เขาทำใจว่านางเอกคงตัดใจไม่กลับมาที่นี่อีก พระเอกที่ตอนนี้เสียใจมากพออยู่แล้วก็อึ้ง เขาไม่อยากจะทำใจและไม่คิดจะทำ เพราะเขาไม่อยากเลิกกับนางเอกเลยสักนิด แล้วเย็นนั้นระหว่างที่ผู้นำกับว่านกินข้าวด้วยกันอยู่ ผู้นำก็ให้ว่านไปขอโทษน้องนางเอกซะ แต่ว่านไม่ยอม เพราะเขาเป็นถึงระดับผู้อำนวยการบริษัท จะให้มาขอโทษกับเรื่องกระจอกแบบนี้ได้ยังไง ก็แค่ลวนลามไม่ได้เสียเลือดเสียเนื้อเหมือนอย่างที่เขาโดน เหตุผลเร็วๆที่ว่านให้ทำให้ผู้นำขี้เกียจจะคุย เขามีวิธีจัดการของเขา เมื่อนางเอกกลับมาบ้านน้องก็ไม่อยู่แล้ว เธอทิ้งจดหมายขอโทษเอาไว้ และไม่ว่าพี่จะได้คำตอบอะไรเธอก็ไม่สนใจอีก ในเมื่ออดีตมันย้อนกลับมาไม่ได้ เธอถึงไม่อยากให้นางเอกต้องมาลำบากไปด้วย น้องนางเอกตัดสินใจไปหางานทำในเมือง และไม่คิดจะกลับมาอีก จนกว่าจะมีชีวิตที่มั่นคง ถึงจะกลับมารับแม่กับพี่ไปอยู่ด้วย แม่เองก็เกลี้ยกล่อมนางเอกให้จบ ถึงผู้นำจะรับปากจะจัดการให้ แต่มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรแล้วตอนนี้ พระเอกตามมาง้อมารับนางเอกกลับ แต่เธอก็ยังไม่ใจอ่อน ในเมื่อพระเอกไม่เชื่อว่าผู้นำจะจัดการให้ เธอก็จะขออยู่ที่บ้านรอดูต่อไป วันนี้ก่อนเปิดประชุมผู้นำพูดถึงเรื่องงานแต่งที่เกิดขึ้น จนกลายเป็นปัญหาไม่จบไม่สิ้นอยู่ในตอนนี้ ถึงธรรมเนียมประเพณีจะมีกันมายาวนาน แต่พอยุคสมัยเปลี่ยนไป อะไรที่ดีเราก็ต้องสืบสานกันต่อ ถ้าไม่ดีก็ต้องทิ้ง เพราะฉะนั้นผู้นำถึงเสนอให้ยกเลิกประเพณีแกล้งเจ้าบ่าวเจ้าสาวนี้ไปซะ เมื่อได้รับการสนับสนุนจากที่ประชุม ผู้นำก็สั่งให้คนไปติดประกาศให้คนในหมู่บ้านรับรู้ คงมีแต่ว่านที่นั่งหน้าหงิก เพราะเท่ากับว่าเขาเป็นคนผิด หลังจากนั้นการประชุมก็ดำเนินต่อเกี่ยวกับโปรเจกต์ผลิตอาหารเสริม ที่ทำเพื่อแตกลายผลิตภัณฑ์ของบริษัท แต่คนในที่ประชุมห่วงเรื่องการแข่งขันทางการตลาด ที่ดูจะไม่คุ้มกับการลงทุน ว่านที่เป็นตัวตั้งตัวดีฟังแล้วก็โมโห ถ้ามัวแต่กลัวก็ไม่ต้องทำธุรกิจ ในเมื่อประเทศจีนกว้างใหญ่ขายเมืองไหนไม่ได้ก็ไปขายเมืองอื่น ว่าแล้วว่านก็คว้างปากกาในมือทิ้งอย่างเกรี้ยวกราดจนผู้นำต้องตำหนิเขาต่อหน้าทุกคน ก่อนจะขอความร่วมมือจากคนในที่ประชุม ให้ช่วยกันผลักดันโปรเจกต์นี้ต่อไปเพื่ออนาคตของหมู่บ้าน เมื่อเพกรู้เรื่องของการประกาศยกเลิกธรรมเนียมปฏิบัตินั้นก็รีบขี่รถไปรับนายเอกกลับมาทันที ขากลับนายเอกแวะถ่ายรูปใบประกาศส่งไปให้น้องด้วยความดีใจ เพื่อเป็นการจบเรื่องราวทุกอย่าง จากนี้ก็ถึงเวลาที่ต้องเดินหน้าต่อไปสักที แล้วเย็นนั้นครอบครัวของพระเอกก็อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา ทุกคนดื่มให้กับเรื่องราวที่จบลงด้วยดี นางเอกดื่มขอโทษพ่อผัวแม่ผัวที่เธอก่อเรื่องเอาไว้ แต่สำหรับพ่อแม่ในตอนนี้ สิ่งที่นางเอกทำมันกลับเป็นผลงานที่ยิ่งใหญ่ ก่อนนอนคืนนั้นพระเอกเอาใจนางเอกถึงขนาดยกน้ำมาให้เธอล้างเท้าถึงที่ ด้วยความที่ทั้งคู่เป็นลูกคนโตที่ทำหน้าที่เสียสละให้กับน้องได้เรียนหนังสือ ทั้งคู่ถึงเข้าใจในความรู้สึกนี้ พระเอกบอกให้นางเอกรู้ว่าจากนี้ไปหน้าที่ของพวกเขาก็คือ ดูแลงานของครอบครัวและดูแลพ่อแม่ที่แก่ตัวลงทุกวัน พระเอกถึงกับหัวเราะที่นางเอกยอมรับได้ทุกอย่างยกเว้นการถูกเอาเปรียบที่เธอคงไม่ยอมเพราะนิสัยของเธอเป็นแบบนี้ แม่ของเขาถึงได้ชอบและชมเธอ ส่วนคำชมของพระเอกที่นางเอกรอคงต้องคุยกันต่อบนเตียงเพราะเขาคุยไม่เก่ง เช้าตรู่วันใหม่นางเอกตื่นมาทำงานตามหน้าที่ลูกสะใภ้ที่ดี รวมถึงอาหารเช้าที่ถูกปากทุกคน นางเอกฝากน้องชายพระเอกที่ทำงานในเมืองช่วยดูงานให้น้องสาวของเธอบ้างถ้าเป็นไปได้ เมื่อน้องชายของพระเอกกลับเข้ามาในเมืองก็โทรนัดน้องสาวของนางเอกมาเจอ พร้อมกับของฝากที่นางเอกฝากมาให้ เขายังนัดเพื่อนที่เป็นทนายความมาด้วยเพื่อเป็นลู่ทางให้กับน้องนางเอก ไม่นานนักทนายความเพื่อนน้องพระเอกก็มาถึง พอเขารู้ว่าอยากให้ฝากน้องนางเอกเข้าที่ทำงาน ทนายความก็ไม่อยากจะแนะนำให้ ไม่ใช่เขาไม่เต็มใจ แต่เป็นเพราะเจ้านายของเขาใช้งานหนักและเอาใจยาก ทนายความถึงไม่อยากให้น้องนางเอกต้องมาทนอยู่ที่นี่ ที่หมู่บ้านเพราะโรงงานผลิตอาหารเสริมใกล้จะเปิดตัว น้องสาวของพระเอกถึงคิดจะไปสมัครงานที่นั่น สวัสดิการก็ดีเงินเดือนก็มากกว่าเดิม ใครๆก็อยากทำ แม่เองก็อยากให้พระเอกไปทำงานโรงงานบ้าง จะได้ไม่ต้องเหนื่อยทำไร่ทำนาอยู่แบบนี้ นางเอกที่รู้ว่าพระเอกไม่ชอบก็เชียร์ให้เขาได้ทำงานที่ตัวเองรักต่อไป ถึงจะเป็นชาวไร่ชาวนาก็ตาม น้องนางเอกส่งข่าวมาบอกนางเอกเรื่องงานที่ยังไม่ได้ แต่เธอก็จะพยายามต่อไป ในภาวะที่ต้องประหยัดอย่างที่น้องนางเอกต้องใช้ชีวิต โดยการเช่าบ้านอยู่กับคนอื่นในตอนนี้ อย่างดีที่ได้ของกินจากนางเอกที่ฝากมาให้ เธอถึงประหยัดไปได้อีกหลายมื้อ วันนี้น้องนางเอกมาหางานทำแต่ก็โดนปฏิเสธเหมือนทุกครั้ง โดยเหตุผลที่เธอเรียนจบแค่อนุปริญญาเท่านั้น จนมาถึงบริษัทแห่งหนึ่งที่รับตำแหน่งแม่บ้าน แต่น้องนางเอกคิดจะใช้โอกาสนี้ลองสมัครงานดู เธอถึงอ้างชื่อของทนายคนหนึ่งในบริษัทนั้นเป็นคนนัดเธอมา และระหว่างที่รออยู่น้องนางเอกก็เห็นใครคนหนึ่งที่คงเป็นผู้บริหาร ออกมาด่ากราดพนักงานอย่างไม่ไว้หน้า ที่ทำงานไม่ได้ดั่งใจ พอเขาเห็นน้องนางเอกกล้าตีเนียนมาสมัครงานก็ขอใบสมัครมาดู พอผู้บริหารคนนั้นเห็นผลการเรียนที่โดดเด่นของน้องนางเอกก็ตกลงรับเธอมาเป็นผู้ช่วย ให้ทดลองงานไปก่อน แค่นั้นก็ทำให้น้องนางเอกดีใจมาก ถึงจะรู้ว่าเงินเดือนที่ได้มันน้อยนิด แต่วินาทีนี้เธอก็ต้องยอมทำ น้องนางเอกถูกพามารับงานต่อจากผู้ช่วยคนเก่าที่โดนให้ออกทันที ถึงผู้ช่วยคนเก่าจะส่งท้ายบอกความโหดร้ายของเจ้านายให้รับรู้ แต่น้องนางเอกก็ต้องอดทนยอมรับสภาพไป และจังหวะนั้นเองทนายกวานก็เข้ามา น้องนางเอกถึงได้ทักอย่างตกใจและแปลกใจ เพราะไม่รู้ว่าที่นี่คือบริษัทที่เขาทำ นางเอกที่รู้ข่าวจากน้องก็ดีใจอย่างที่สุดที่ทำให้เธอเบาใจไปอีกเรื่อง แล้วระหว่างที่พระเอกกำลังส่งผักให้พ่อค้าคนกลางก็เกิดปัญหาเพราะถูกกดราคาต่ำกว่าทุกครั้ง โดยเหตุผลที่ผักของเขาไม่สวยพอ พระเอกโวยวายไม่ยอมเพราะรับราคาขาดทุนไม่ได้ จนนางเอกต้องเข้ามาดู พอรู้เหตุผลหลักที่เกี่ยวกับเรื่องปริมาณผลเก็บเกี่ยวที่ต้องมากพอ ถึงจะต่อรองราคาได้ นางเอกก็รับข้อเสนอจำนวนที่เขาต้องการอย่างไม่ลังเล เธอพร้อมจะเพิ่มปริมาณการผลิตให้ ส่วนผลผลิตในวันนี้เธอก็ขอแค่ราคาพอไหวที่ไม่น้อยกว่าเดิมก็พอ เมื่อพ่อค้ายอมตกลงพระเอกก็ยิ้มออกเมียของเขาเก่งจริงๆ ที่พูดหลอกล่อจนพ่อค้ายอมเชื่อ แต่สำหรับนางเอกแล้วมันไม่ใช่แค่คำพูดลอยๆ เธอคิดว่ามันเป็นโอกาสที่จะขยายการผลิตให้มากขึ้น ในเมื่อพระเอกปลูกผักได้ดีขนาดนี้ ว่าแล้วนางเอกก็ให้พระเอกไปสืบหาเจ้าของที่ดินรอบข้าง ถามราคาค่าเช่ามาให้เธอ แล้วคืนนั้นระหว่างที่นางเอกกำลังคำนวณค่าขายผักในวันนี้ พอรู้ค่าเช่าที่ที่พระเอกไปถามมาให้ เธอก็คำนวณอย่างไว ก่อนจะสรุปอย่างดีใจ ว่าถ้าทำสำเร็จมันก็จะสร้างเงินและกำไรให้พวกเขามากกว่าเดิมหลายเท่า เจอกันในพีหน้า สวัสดีค่ะ